สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ สี่ กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก็มีข้อมูลหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับมาพูดคุยแล้วก็อัปเดตแบ่งปันกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับผมทางด้านของธนาคารออมสินนะครับมีสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนนะสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งก็ต้องบอกว่าสามารถเนี่ยกู้ได้วงเงินสูงสุดนะครับ ห้าหมื่น บาทเลยนะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนชำระนะครับนานสูงสุด ห้า ปีนะครับ ไม่เสียค่าธรรมเนียมในการใช้บริการสินเชื่อนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นแหล่งนะครับเพื่อเอาไปใช้ในการลงทุน ประกอบอาชีพนะครับ ดอกเบี้ยต่ำนะครับ แล้วก็ใช้นะครับบสย.เป็นผู้ค้ำประกัน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเนาะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบันเนี่ยสามารถที่จะเข้าร่วมโครงการตัวนี้ได้นะครับเดี๋ยวเรามา ดูไล่เรียงรายละเอียดกันนิดนึงนะครับ คุณสมบัตินะครับที่ทุกท่านต้องรับทราบนะครับ มาดูกันนิดนึงนะ คุณสมบัติเนี่ยนะครับก็เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ถือว่าใช้สิทธิ์อยู่ในปัจจุบัน ข้อต่อมาครับต้องมีสัญชาติไทยนะครับ มีอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ เมื่อรวมอายุของผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี มีการประกอบอาชีพนะนะครับ ผมอาจจะต้องเช็คต้องดูกันนิดนึงว่าเราเนี่ยประกอบอาชีพอะไรถูกไหม มีถิ่นที่อยู่แน่นอนสามารถติดต่อได้นะครับผมอันนี้ก็ตามที่บอกไปว่า วงเงินกู้สูงสุดเนี่ย ห้าหมื่น บาทนะครับ อัตราดอกเบี้ยเงินกู้นะครับก็จะเป็นอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อเดือนนะครับ ค่าธรรมเนียมนะครับก็ไม่เสียค่าธรรมเนียมในการใช้บริการสินเชื่อนะ ระยะเวลาชำระคืนเงินกู้เนี่ยนะครับก็ตั้งแต่ สาม ปีนะครับ แล้วก็สูงสุดเนี่ยห้าปีเลยนะครับ หลักประกันนะครับตามที่แจ้งไปครับก็จะเป็นในส่วนของการใช้ บัญญัติประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมนะครับที่เรียกว่าบสย.เป็นหลักประกันเงินกู้นะ เอกสารที่ประกอบการกู้นะครับ สิ่งที่ท่านต้องเตรียมมีอะไรบ้างจะมีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านอันนี้เตรียมไว้ แล้วก็ภาพหน้าจอนะครับ ผลการลงทะเบียนนะครับ เพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งที่หลายท่านดำเนินการใช่ไหมยืนยันตัวตนนะครับ ที่ครบสามด่านตัวนั้น อันนี้ต้องเตรียมนะครับ เอกสารแสดงรายได้ในการประกอบอาชีพนะครับ สมุดบัญชีเงินฝาก หรือว่าเอกสารรายรับรายจ่าย อันนี้ถ้ามีนะครับ อันนี้ต้องเตรียมนะนะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของอาชีพนะครับที่เราจะต้องมี แล้วก็นะครับรูปถ่ายนะครับนะที่มีตัวเราอยู่ในนะครับในส่วนของการประกอบอาชีพนะครับ ผมอันนี้ก็อ่ะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมเนาะในเรื่องของเอกสารนะครับ นั่นก็จะเป็นหลักๆที่เราควรทราบเนาะเพราะฉะนั้นถ้าท่านไหน สนใจนะครับผมก็เข้ามาสู่กระบวนการหรือดำเนินการได้นะครับผมนะสำหรับในส่วนของสินเชื่อตัวนี้นะครับผมนะครับถ้าท่านไหนสนใจนะครับก็เตรียมเอกสารต่างๆเนาะไปติดต่อนะครับผมที่ธนาคารออมสินนะครับได้ทุกสาขาเลยนะครับที่สามารถดำเนินการยื่นได้นะครับคุณสมบัติก็รับทราบเรียบร้อยแล้วนะครับผมภาพประมาณนี้นะครับท่านอยากจะสอบถามนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับโครงการนี้ก็สามารถที่จะโทรสายด่วนนะครับ call center เบอร์โทรนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าได้นะครับผมอันนี้ก็สามารถสอบถามรายละเอียดนะครับเพราะนั้นสิ่งที่สำคัญตรวจสอบคุณสมบัตินะนะครับผมแล้วก็ดูในเรื่องของการเตรียมเอกสารตัวนี้แหละนะครับที่จะต้องนำไปประกอบสำหรับในเรื่องของการยื่นเอกสารนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราเตรียมพร้อมแล้วนะครับคุณสมบัติครบถ้วนแล้วนะก็ดำเนินการได้ตามที่แบ่งปันไปนะครับผมก็ติดต่อเลยนะครับนะย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง วงเงินกู้สูงสุดนะครับ ห้าหมื่น บาทดอกเบี้ยคงที่ครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนระยะเวลานานสูงสุดในห้าปีนะครับอันนี้ย้ำครับสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าได้รับสิทธิ์นะครับผมเอกสารตามที่แบ่งปันไปนะอันนี้ก็เป็นไฮไลท์สำคัญที่นำมาอัปเดตกันในวันนี้นะครับผมเกี่ยวกับธนาคารออมสินให้นะครับผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับได้รับสินเชื่อธนาคารเพื่อไปนะครับลงทุนประกอบอาชีพเสริมที่ท่านดำเนินการอยู่นั่นเองภาพประมาณนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ